ยังไม่เห็นเลย
ทำไมไม่ใส่หน้ากากอะ
ใส่แล้วเนี่ย มันหายใจไม่ออก
เปิดหกโมงห้าสิบห้าตอนนี้
ตอนนี้ ตอนนี้ เข้าเลยเหรอพี่เบล
หกโมงห้าสิบห้าคุณดูคนด้วยจ้า
หกโมงห้าสิบห้าคุณดูคนด้วยจ้า
ค่อยตามมา
ไม่ต้องรีบหรอกพี่เบล
มายืนก่อนแป๊บนึง
แมวอ่ะ
น้องแพลวหาย
ตลอดเลยเจอกันนะจ๊ะ
พอกันเด้อพอกันจ้า อ่า อ่า เออ อุดร
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
โอ้ย